บริเวณทางเดินมาที่จะขึ้นสันใหญ่นะครับ จะกางได้1จุดนะครับ จุดกางเปลที่สันหนอกวัวนะครับ ก็จะมีตรงนี้กางได้1หลัง นะครับ ตรงนี้กางคู่นะครับเป็น2หลัง นะครับ แต่ คือมันจะใกล้ห้องน้ำไปนิดนึง แต่ทีนี้ห้องน้ำเนี่ยยังเราเป็นชุดแรกที่ขึ้นมา ก็ยังไม่มีใครใช้นะครับ ก็เลย <laughs> ผมก็เลยต้องกางตรงนี้
ถ้าต่อไปก็น่าจะ มีกลิ่น
นะครับ นี่ก็จะกางได้1หลัง นะครับ ตรงนี้1หลังนะฮะ ตรงนี้กางได้ไหม ตรงนี้ก็จะ ระยะประมาณ8เมตรนะครับ ก็ต้องเผื่อเชือกมาเยอะหน่อย นะครับ แล้วก็ จุดนี้ นะฮะ ก็จะกางได้ อีก1หลังนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ